สวัสดีครับโค้ชกวางทีม 43O ครับพบกันอีกแล้วครับกับการประชุมทีม 43O ในรอบประจำสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์นี้ครับพิเศษครับมีแชมป์จำนวนรายและจำนวนเบี้ยที่สามารถพิชิตในการเป็นประธานเปิดปิดในรอบนี้จำนวนสูงมากครับเดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมในรอบสัปดาห์นี้ว่าจะมีอะไรบ้างครับตามโค้ชกวางมาเลยครับไปเลย
ใช่อยู่รอตรงนั้น ก็พร้อมที่จะเริ่มใหม่เพราะฉันมีความฝัน กี่ครั้งที่ฉันมืดมนหนทางแต่ไฟความฝันยังโชนอยู่ แรงกายจะทุ่มเทลงไป และเติมแรงใจให้แก่กัน เพื่อวันพรุ่งนี้ ที่เราจะไปถึงเส้นชัย ก้าวไปสู่ฝัน ถึงวันที่เราทุกคนภูมิใจ ร่วม
ค่ะเจอกันนะคะวันนี้ค่ะ
พี่จอยรับหน้าที่พิธีกรใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ค่ะวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะทีม 43O รีบเข้ามาประชุมนะคะวันนี้มีวิชาการดีๆเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ศักดิ์ชัยคำคูณครับประธานเปิดประชุม
ครับผม ครับ
จำนวนรายนำส่งสูงสุดภายในสัปดาห์นี้ครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจครับวันนี้ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนมาในสัปดาห์นี้นะครับขอบคุณครับ
โอ้โหแชมป์จำนวนรายไม่ได้เป็นกันง่ายๆครับสุดยอดครับยินดีด้วยครับ ประธานปิดประชุมครับเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจค่ะที่ได้มากล่าวปิดประชุมในวันนี้ค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นความสามารถจากการทำงานของเราด้วย มันแสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ความพยายามของเราในแต่ละสัปดาห์ค่ะ
MDRT
ความสำเร็จของเราจะมาถึงในอีกไม่ช้าครับ ขอเปิดประชุมครับ
ไปสู่ฝัน ถึงวันที่เรา ให้ AIA มั่นคงและ
ชั่วโมงนี้ต้องยกให้เธอครับ เพราะว่าเชียงใหม่ก็ติดไปแล้วครับ เห็นบอกว่า 100%ไปแล้ว แล้วก็จะติด 200%ใช่ไหมครับเนี่ย
จะทำ200%ค่ะ
โอ้โห ท้าทายในคลิปวิดีโอแล้วนะครับเนี่ย
ลบได้ไหมคะ
<laughs> โอเคครับ สู่ช่วงกิจกรรมร้าน FB ครับ กลุ่มโค้ชกวางเป็นยังไงบ้างครับ สัปดาห์ที่ผ่านมา active 100ไหมครับ
active 100โอเค
โอ้เยี่ยมมากเลย
ทางเดินให้เราก้าวไป ใจดวงหนึ่งผลักดัน
ศรีสะเกษค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น เข้าสู่อาชีพโดยการชักชวนของคุณพนาพลสุรไพฑูรย์และท่านเป็นตัวแทนจากหน่วยชุมทอง 24K 168 หัตถพจน์ในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสิริลักษณ์สุรไพฑูรย์ค่ะ
ความพยายามนั้นเกิดจากความตั้งใจของเรา ความสำเร็จที่เราหวังมันอาจจะไม่เป็นจริงทุกข้อเสมอไปค่ะ หากวันนี้เราทุกคนอยากประสบความสำเร็จ อย่าทำอะไรแบบเดิมๆ และจงพัฒนาในสิ่งที่ทำดิฉันขอปิดประชุมค่ะ
เห็นไปนานเท่านาน
ก็จบไปแล้วครับกับการประชุมในรอบสัปดาห์นี้ครับ สัปดาห์หน้าเราจะไปสัมมนาไลก้าพัทยาครับ แล้วเรามาดูว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรในทีม 43O ในงานไลก้าพัทยาปี 2022 นี้ครับ แล้วพบเจอกันครับ สวัสดีครับ